แว่นกรองแสงสีฟ้าเนี่ยป้องกันจอตาได้จริงไหม การตลาดหรือว่ากันจริงๆ
การตลาดหรือกันจริงไม่รู้แต่ว่าแว่นกุชชี่ฉันสวยทำไมฉันจะใส่
อืม
วันนี้เรามาฟังพร้อมกันนะครับ เพราะว่าดิวก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับหมอลูกเกดจะมาตีแผ่ความจริงนะครับ ว่ามันกันได้จริง ๆ หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่การตลาดหนึ่งสองสามมาเริ่ม
ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าแสงสีฟ้าเนี่ยทำลายจอประสาทตาเรานะคะ ดังนั้นการใส่แว่นกรองแสงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยป้องกันจอประสาทตาค่ะ
อ้าวเธอแล้วฉันเสียตังค์เพิ่มไปทำไมวะ มันจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะ
มันก็จะช่วยลดเรื่องของ Digital Eye Strain คือในคนที่แบบใช้สายตาเยอะมากๆ เพ่งมากๆเนี่ย แว่นกรองแสงสีฟ้ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ
ก็คืออินฟูสาวสวยอย่างฉันอย่างเธอนั่นแหละที่แบบว่าตัดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้
อ่า ช่วยได้อยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ป้องกันจอตาค่ะ เรื่องหนึ่งที่มันช่วยได้นะคะ ก็คือมันจะช่วยเรื่องของ circadian rhythm คือเรื่องของการนอนค่ะ มันจะทำให้การหลั่งฮอร์โมนนอนเราเนี่ยมันปกติไม่ถูกรบกวนโดยแสงสีฟ้า อันนี้ช่วยได้
ดีเลยเพราะว่าฉันใส่แว่นที่กันแสงสีฟ้ากัน blue light เนี่ยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ตอนตีห้าแล้วก็ปิดไฟทั้งห้องแล้วก็มีแต่ไฟของจอโทรศัพท์เลย
นอนเถอะค่ะ นอนเนาะนอน
คือผู้ชายฉันก็ยังไม่นอนตอนตีห้าแต่ว่าคนก่อนหน้านี้ก็บอกฝันดีไปตอนสี่ทุ่มแล้วแต่ว่าคนตีห้ายังไม่นอนก็เลยนอนไม่ได้นี่คือเหตุผล
ขิงเป็นไร่แล้วค่ะเนี่ยขิงเป็นไร่เลย ดังนั้นนะคะ แว่นกรองแสงสีฟ้าแบบนี้ใส่ได้มีข้อดีค่ะ แต่ถามว่าป้องกันจอประสาทตาอย่างที่เขาเคลมไหม ไม่นะ แล้วคนนี้ค่ะ ทางบ้านถามมาว่าใส่แว่นทำไมหมอลูกเกดไม่เอาไปทำเลสิกคะ
พอดีว่าค่าสายตาศูนย์ศูนย์ใส่เพื่อสวยใส่กุชชี่ใส่พาด้าเพื่อสวยใส่ blue light ไปไปใส่ไปงั้นแหละใส่
คือถ้านางสั้นจริงๆนะคะ ดิฉันจับไปทำแล้วค่ะ ไม่เหลือ